ได้เลยครับผมมาจากเขียนสคริปต์วิดีโอความยาวประมาณ แปดร้อย คำเป็นภาษาไทยสำหรับช่อง Mania Auto เกี่ยวกับเครื่องบิน Pilatus PC เก้า ของกองทัพอากาศไทยปี สองพันยี่สิบห้า เนื้อหาแบบต่อเนื่องไม่มีตัวหนาไม่มีหัวข้อและไม่มีวงเล็บ ปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพอากาศไทยยังคงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพนักบินขับไล่ที่มีคุณภาพสูง เครื่องบินฝึกคือรากฐานสำคัญที่จะสร้างนักบินรุ่นใหม่ให้พร้อมรับภารกิจในอนาคต หนึ่งในเครื่องบินที่ยังคงมีบทบาทอย่างโดดเด่นและเป็นที่ไว้วางใจของกองทัพอากาศไทยมายาวนาน คือ Pilatus PC เก้า เครื่องบินฝึกใบพัดเทอร์โบพรอปสองที่นั่งที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินฝึกที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก Pilatus PC เก้า ผลิตโดยบริษัท Pilatus Aircraft จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รับการพัฒนามาจากรุ่น พี ซี เจ็ด เพื่อเพิ่มสมรรถนะและตอบสนองการฝึกที่ท้าทายมากขึ้น เครื่องบินรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถูกเลือกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยที่เห็นความสำคัญขององค์การมีเครื่องบินฝึกที่มีความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความปลอดภัยและต้นทุนการใช้งาน รูปลักษณ์ของ พี ซี เก้า เป็นเครื่องบินสองที่นั่งแบบตันเดมคือนักบินฝึกนั่งด้านหน้าและครูการบินนั่งด้านหลัง ห้องนักบินมีการติดตั้งอุปกรณ์การบินที่ทันสมัยในยุคของมัน มีระบบเอวิโอนิกที่คล้ายคลึงกับเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นใหม่ทำให้นักบินฝึกสามารถเรียนรู้และคุ้นเคยกับเครื่องมือการบินที่ซับซ้อนตั้งแต่ต้น เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney Canada พี ที หก เอ หกสอง เทอร์โบปรอปให้กำลังขับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีระยะทำการบินราว หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรและบินได้สูงถึงกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร สมรรถนะของเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้นักบินสามารถฝึกบินในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับการควบคุมเครื่องบินขับไล่จริง เช่นการบินผาดแผลง การหมุนรอบตัวการบินกลับหัวหรือการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็ว ทักษะเหล่านี้เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยเตรียมความพร้อมให้นักบินก่อนจะก้าวไปสู่เครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงกว่า เช่น เอฟ สิบหก Fighting Falcon หรือ Saab Jas สามสิบเก้า Gripen จุดเด่นของ พี ซี เก้า คือความปลอดภัยเครื่องบินติดตั้งระบบเบาะดีดตัวออกของมาร์ตินเบเกอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกทำให้นักบินและครูการบินมั่นใจได้ว่าหากเกิดเหตุฉุกเฉินยังมีโอกาสเอาชีวิตรอด นอกจากนี้โครงสร้างตัวเครื่องยังถูกออกแบบมาให้แข็งแรงและรองรับแรงกดดันจากการบินผาดแผลงได้อย่างดี พี ซี เก้า ยังสามารถติดตั้งอาวุธฝึกซ้อมเบา เช่นปืนกลหรือจรวดซ้อมยิง เพื่อให้การฝึกสมจริงมากขึ้นนักบินจึงได้เรียนรู้วิธีโจมตีเป้าหมายและการเล็งยิงก่อนที่จะก้าวไปสู่การใช้อาวุธจริงบนเครื่องบินขับไล่ นี่คืออีกหนึ่งบทบาทสำคัญที่ทำให้ พี ซี เก้า เป็นมากกว่าเครื่องบินฝึกพื้นฐาน แต่ยังครอบคลุมถึงการฝึกภารกิจเชิงยุทธวิธีเบื้องต้น สำหรับประเทศไทย พี ซี เก้า เข้ามาประจำการตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และทำหน้าที่เป็นเครื่องบินฝึกนักบินขั้นก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยเกือบทั้งหมดต้องผ่านการฝึกด้วยเครื่องบินรุ่นนี้ การใช้งาน พี ซี เก้า ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเมื่อเทียบกับการฝึกโดยใช้เครื่องบินเจ็ตโดยตรง เนื่องจากเครื่องบินเจ็ตมีต้นทุนสูงทางด้านเชื้อเพลิงและการบำรุงรักษา นอกจากบทบาทด้านการฝึก พี ซี เก้า ยังถูกนำไปใช้ในกิจกรรมการบินสำคัญของกองทัพอากาศไทย เช่นการฝึกผสมกับกองทัพพันธมิตร การซ้อมรบและการแสดงการบินในงานต่างๆ ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงศักยภาพและความพร้อมของกองทัพอากาศไทย ในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าไทยจะมีเครื่องบินฝึกใหม่อย่าง ที ห้าสิบ Golden Eagle ที่ทันสมัยกว่ามาเสริมกำลังแต่ พี ซี เก้า ก็ยังคงมีคุณค่าในฐานะเครื่องบินฝึกที่ช่วยสร้างรากฐานของนักบิน การผสมผสานการฝึกระหว่าง พี ซี เก้า และเครื่องบินฝึกขั้นสูงรุ่นใหม่ทำให้กระบวนการพัฒนานักบินมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น Pilatus พี ซี เก้า จึงเป็นมากกว่าเพียงเครื่องบินฝึก แต่คือสะพานเชื่อมสู่การเป็นนักบินขับไล่มืออาชีพของกองทัพอากาศไทย และยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างไม่เสื่อมคลายในปี สองพันยี่สิบห้า ทุกเที่ยวบินของ พี ซี เก้า ไม่เพียงแต่สร้างทักษะแต่ยังสร้างความมั่นใจและความแข็งแกร่งให้กับกำลังทางอากาศของชาติ คุณอยากให้ผมทำ เอส อี โอ YouTube Title คำอธิบาย keyword และ Hashtag เป็นภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ด้วยไหมครับ?